อย่างแรกเลยนะครับครูแม็กก็ขอสวัสดีเด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้ก็พบกับผม KruTeerawut รุ่งสุวรรณในช่องห้องเรียนครูแม็กอีกแล้วนะครับในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3
ภาคเรียนที่2ตอนที่6หน่วยการเรียนรู้ที่3เศรษฐศาสตร์ใกล้ตัวเรื่องการวางแผนหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสม
สำหรับนักเรียนนะครับที่เรียนสดผ่านทาง LINE Meeting และทำงานที่ครูแม็กมอบหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วภายในคาบเรียนนักเรียนก็สามารถส่งงานครูแม็กได้เลยนะครับหรือนักเรียนคนไหนนะครับที่ยังทำไม่เสร็จก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยครับจะเป็นวิดีโอการสอนย้อนหลังนะครับและนักเรียนคนไหนนะครับที่ไม่ได้เข้าเรียนตามเวลาที่ครูแม็กกำหนดนักเรียนก็สามารถทำงานส่งครูแม็กเป็นงานย้อนหลังได้เช่นกันครับและที่สำคัญนะครับนักเรียนก็อย่าลืมเตรียมแบบฝึกหัดแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่3นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนควบคู่กับการสอนและนักเรียนสามารถทำแบบฝึกหัดขณะที่ครูแม็กสอนได้เลยนะครับนักเรียนพร้อมกันหรือยังครับงั้นเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาการเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับนักเรียนเราจะศึกษากันเรื่องการวางแผนการนำเงินออมมาใช้จ่ายอย่างเหมาะสมและการวางแผนการแสวงหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมการวางแผนหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมนะครับนักเรียนก็คือการหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมเป็นสิ่งที่ดี ที่นักเรียนสามารถทำได้ในช่วงเวลาว่าง ซึ่งการวางแผนหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมนะครับ นักเรียนมีหลากหลายวิธีเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่ามีวิธีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ นักเรียนเดี๋ยวครูแม็กจะเล่านิทานให้นักเรียนฟังนะครับ เรื่องลูกหมี2ตัวเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันเลยนะครับ นักเรียน แม่หมีมีลูกหมี2ตัว เช้าวันจันทร์แม่หมีให้เงินลูกหมีตัวละ20 บาท พี่หมีคิดไว้ว่าจะนำเงินไปซื้อข้าวและนม15 บาท และเหลือเก็บ5 บาท ส่วนน้องหมีคิดไว้ว่าจะนำเงินไปซื้อข้าวขนมและของเล่นทั้งหมด20 บาท จากนิทานเรื่องลูกหมี2ตัวครูแม็กอยากให้นักเรียนลองตอบคำถามต่อไปนี้ดูนะครับ นักเรียนคิดว่าการใช้จ่ายเงินของหมีตัวใดทำให้มีเงินเก็บคำตอบนะครับก็คือพี่หมีนั่นเองครับนักเรียน ข้อ2ครับถ้านักเรียนใช้จ่ายเงินเหมือนน้องหมีจะเกิดผลอย่างไร นักเรียนดูนะครับว่าน้องหมีเขานำเงินไปซื้อข้าวขนมและของเล่นทั้งหมด20 บาทเลยนะครับฉะนั้นข้อนี้นะครับถ้าเราใช้เงินเหมือนกับน้องหมีผลที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เราไม่มีเงินเก็บนั่นเองครับนักเรียน ข้อ3นักเรียนควรใช้จ่ายเงินเหมือนหมีตัวใดเพราะอะไรครับคำตอบที่เหมาะสมและถูกที่สุดแน่นอนก็ต้องเป็นพี่หมีนั่นเองครับถ้าเราใช้จ่ายเหมือนพี่หมีจะทำให้เรานะครับมีเงินเก็บนั่นเองครับนักเรียนจากนิทานลูกหมี2ตัวนะครับทำให้เรารู้ว่าการวางแผนการนำเงินออมมาใช้จ่ายอย่างเหมาะสมก็คือการใช้จ่ายให้น้อยกว่าเงินที่ได้รับมาหรือใช้จ่ายให้พอดีกับรายรับเมื่อนักเรียนรู้จักเก็บรู้จักออมเงินก็สามารถนำเงินที่ออมไว้มาใช้ซื้อสิ่งของที่จำเป็นและต้องการได้นอกจากนี้การไม่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยรวมทั้งใช้สิ่งของในบ้านอย่างประหยัดและถูกวิธีเช่นใช้น้ำใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดก็จะช่วยลดรายจ่ายในครอบครัวได้เช่นกันนะครับการวางแผนนำเงินที่เหลือมาใช้จ่ายอย่างเหมาะสมเมื่อเรามีเงินเหลือจากการใช้จ่ายเราควรรู้จักวางแผนนำเงินที่เหลือมาใช้จ่ายอย่างเหมาะสมเช่นนำเงินส่วนหนึ่งไปฝากธนาคารการนำเงินบางส่วนไปฝากธนาคารไว้เป็นการเก็บเงินออมสำหรับไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็นใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายเราสามารถนำมาใช้จ่ายในยามจำเป็นได้เช่นนำมาซื้ออาหารที่เราชอบทานและมีประโยชน์ซื้ออุปกรณ์การเรียนที่ต้องการซื้อเสื้อผ้าใหม่แทนของเดิมที่ชำรุดไปแล้วช่วยเหลือการกุศลเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายนั้นส่วนหนึ่งควรนำมาช่วยเหลือการกุศลซึ่งเป็นการช่วยเหลือสังคม เช่นบริจาคเงินเพื่อสร้างโรงพยาบาลซื้อสิ่งของบริจาคให้แก่ผู้ประสบภัยต่างๆและถ้านักเรียนมีเงินออมเพิ่มมากขึ้นนักเรียนควรนำเงินออมไปใช้อย่างเหมาะสมและให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเช่นในเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับนักเรียนตัวอย่างนะครับนักเรียนก็คือใช้เป็นทุนการศึกษาถ้านักเรียนหัดเริ่มออมเงินตั้งแต่วันนี้นะครับเราเริ่มออมเงินวันละนิดวันละหน่อยในอนาคตของนักเรียนในวันข้างหน้าเงินเก็บของเราก็จะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นเราก็จะได้มีเงินทุนเป็นการศึกษาในการที่เราจะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับนักเรียนหรือเรานะครับจะใช้เงินออมเป็นค่ารักษาพยาบาลในยามที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมานะครับเราก็จะไม่เดือดร้อนในการชำระค่ารักษาพยาบาลการใช้จ่ายในกิจกรรมงานอดิเรกงานอดิเรกก็คือกิจกรรมที่นักเรียนทำกับครอบครัวหรือในยามที่นักเรียนว่างเช่นการอ่านหนังสือการวาดรูประบายสีการต่อจิ๊กซอว์การเล่นเกมปริศนาต่างๆซึ่งการนำเงินออมมาทำหรือมาจ่ายในงานอดิเรกเนี่ยจะทำให้เราไม่สิ้นเปลืองนะครับเพราะว่าตัวของเราเองเนี่ยได้ฝึกสมองนั่นเองครับหรือฝึกการมีความคิดสร้างสรรค์ต่อมาครับก็คือการบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือสังคมตามความเหมาะสมของนักเรียนนักเรียนบางคนก็มีเงินออมเพิ่มมากขึ้นนักเรียนนะครับอาจจะเอาเงินไปช่วยเหลือสังคมบริจาคตามความเหมาะสมตามกำลังทรัพย์ของตัวนักเรียนซึ่งการใช้เงินในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการนำเงินออมมาใช้จ่ายอย่างเหมาะสมและยังเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสังคมต่อตัวผู้ให้และตัวของผู้รับนั่นเองนะครับนักเรียนเรื่องที่ 4 การวางแผนการแสวงหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมคำว่าสุจริตในที่นี้นะครับนักเรียนหรืออาชีพสุจริตก็คือเป็นอาชีพที่ใช้เลี้ยงชีพตนเองและครอบครัวซึ่งเป็นอาชีพที่ไม่ผิดกฎหมายและไม่ผิดศีลธรรมไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนักเรียนครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสถานการณ์ของกัลยากันนะครับครอบครัวของกัลยามีฐานะยากจนทำให้กัลยาต้องช่วยครอบครัวหารายได้โดยการไปเก็บของเก่ามาขายหลังจากเลิกเรียนและหาผักที่ขึ้นริมรั้วไปขายในตลาดเพื่อเป็นรายได้เสริมทำให้ครอบครัว มีรายได้เพิ่มขึ้นกัลยานะครับเป็นเด็กที่มีความขยันอดทนต่อความยากลำบากและใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดส่งผลให้กัลยามีเงินเก็บและสามารถส่งเสียตนเองให้เรียนจนจบและได้เป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลในชุมชนจากสถานการณ์ของกัลยาเดี๋ยวเรามาลองตอบคำถามกันดูนะครับนักเรียนครอบครัวของกัลยามีฐานะเป็นอย่างไรคำตอบก็คือครอบครัวของกัลยามีฐานะยากจนข้อต่อไปนะครับกัลยามีส่วนช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวอย่างไรคำตอบก็คือเก็บของเก่ามาขายหลังเลิกเรียนและหาผักที่ขึ้นริมรั้วไปขายในตลาดเพื่อเป็นรายได้เสริมต่อมาครับนักเรียนคิดว่าการปฏิบัติตนของกัลยามีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรการปฏิบัติตนของกัลยานะครับมีความเหมาะสมแน่นอนครับเพราะว่ากัลยานะครับรู้จักแสวงหารายได้เสริมทำให้ไม่เป็นภาระของครอบครัวนักเรียนครับเดี๋ยวเรามาดูข้อสุดท้ายกันหน่อยนะครับนักเรียนจะนำตัวอย่างการปฏิบัติตนของกัลยาไปเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตได้อย่างไรซึ่งแนวทางการดำรงชีวิตของกัลยานะครับเราก็สามารถนำมาเลือกปฏิบัติได้หลากหลายข้อเลยครับก็คือในเรื่องการตั้งใจเรียนและใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดรู้จักวางแผนและหารายได้เสริมเพื่อไม่เป็นภาระของพ่อแม่ผู้ปกครองในการซื้อสิ่งของที่ตนอยากได้จากสถานการณ์ที่ครูแม็กนะครับได้ยกตัวอย่างไปข้างต้นนะครับถือเป็นการวางแผนการแสวงหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมเป็นอย่างมากเลยครับนักเรียนซึ่งนักเรียนก็สามารถนำไปปฏิบัติได้ซึ่งเราอาจจะทำในช่วงวันหยุดหรือปิดเทอมหรือในช่วงที่นักเรียนมีเวลาว่างนักเรียนอาจจะทำงานเพื่อหารายได้เพิ่มเติมเพื่อให้มีเงินเก็บออมเช่นเลี้ยงไก่และนำไข่ไก่ไปขายปลูกผักสวนครัวหรือช่วยผู้ปกครองเก็บกระดาษหนังสือพิมพ์หนังสือเก่าขวดพลาสติกขวดแก้วที่ไม่ใช้แล้วนำไปขายเมื่อมีรายได้เราก็ควรรู้จักใช้อย่างมีเหตุผลและรู้จักเก็บออมคือรู้จักหารู้จักใช้รู้จักเก็บนักเรียนครับเรามาดูภาพที่ประกอบบนหน้าจออันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักหรือเลี้ยงสัตว์การทำงานประดิษฐ์เพื่อจำหน่ายการหาสินค้ามาจำหน่ายการรับจ้างหารายได้เสริมและการช่วยงานพ่อแม่ผู้ปกครองซึ่งการหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมนะครับก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของครอบครัวนั้นๆด้วยนะครับต่อมาเรามาดูประโยชน์จากการรู้จักแสวงหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมกันนะครับ 1ครับจะทำให้เรา มีเงินเก็บออมและสามารถนำเงินออมไปใช้ซื้อสิ่งของที่เราอยากได้โดยไม่ต้องขอเงินพ่อแม่หรือผู้ปกครองข้อต่อมาก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับตนเองข้อต่อมาก็คือช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวในการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและข้อสุดท้ายนะครับนักเรียนเป็นการสร้างความตระหนักในการใช้จ่ายและเห็นคุณค่าของเงินเป็นไงกันบ้างล่ะครับนักเรียนในคาบเรียนนี้ครูแม็กก็ขอฝากให้นักเรียนนะครับเก็บออมเงินวันละนิดวันละหน่อยเพื่อในอนาคตหรือภายภาคหน้านะครับเราจะมีเงินไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็นและซื้อสิ่งของที่เหมาะสมที่มีประโยชน์ต่อตัวเราเองและก็อย่าลืมวางแผนการใช้จ่ายให้เหมาะสมกันด้วยนะครับนักเรียนรู้จักประหยัดมีการวางแผนการใช้จ่ายที่เหมาะสมและก็ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับ
ภาระชิ้นงานชิ้นนี้นะครับก็ให้นักเรียนทำลงในสมุดจดบันทึกรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมหรือถ้านักเรียนไม่มีสมุดจดบันทึกก็ให้นักเรียนทำชิ้นงานลงในกระดาษ A4 หรือกระดาษรายงานก็ได้ครับจากนั้นให้นักเรียนเขียนคำชี้แจงให้เรียบร้อยตีกรอบสี่เหลี่ยมเพื่อวาดภาพและระบายสีและนักเรียนก็เขียนคำถามทั้ง3ข้อลงไปในกระดาษและก็เขียนคำตอบให้เรียบร้อยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้ครูแม็กมีชิ้นงานอะไรมาฝากนักเรียนกันนะครับสำหรับภาระชิ้นงานของนักเรียนในวันนี้นะครับก็คือให้นักเรียนวาดภาพระบายสีการหารายได้ระหว่างเรียนที่สุจริตและเหมาะสมเพื่อเป็นแนวทางที่จะนำไปปฏิบัติแล้วนักเรียนนะครับก็ตอบคำถามดังต่อไปนี้ซึ่งนักเรียนแต่ละคนนะครับอาจจะได้ลงมือปฏิบัติจริงในช่วงปิดเทอมหรือใครที่ไม่ได้ปฏิบัติจริงไม่ได้มีการหารายได้นักเรียนก็สมมุติขึ้นมานะครับหนึ่งเหตุการณ์อะไรก็ได้ที่นักเรียนมองว่าเป็นการแสวงหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมซึ่งครูแม็กก็จะขอยกตัวอย่างคำตอบภาพนะครับก็คือปลูกพืชผักสวนครัวแล้วนักเรียนก็อ่านคำถาม3ข้อดังต่อไปนี้แล้วนักเรียนก็ตอบคำถามพร้อมวาดภาพระบายสีตกแต่งให้สวยงามและบรรยายให้เรียบร้อยถึงการแสวงหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมนักเรียนมาดูตัวอย่างข้อที่1กันนะครับนักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปได้เลยครับจากภาพเป็นการแสวงหารายได้โดยวิธีปลูกพืชผักสวนครัวเองครับข้อที่2นะครับการแสวงหารายได้จากการทำงานดังกล่าวก่อให้เกิดผลอย่างไรนักเรียนก็เขียนคำตอบให้สอดคล้องกับสิ่งที่นักเรียนวาดนะครับถ้าเป็นการปลูกพืชผักสวนครัวนักเรียนก็อาจจะเขียนว่าทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวแบบนี้เป็นต้นนะครับนักเรียนสามารถเขียนคำตอบนอกเหนือจากคุณครูแม็กได้เลยนะครับข้อ3การหารายได้ระหว่างเรียนที่สุจริตจะทำให้รู้สึกอย่างไร
อันนี้นักเรียนก็เขียนคำตอบเล่าความรู้สึกของตนเองได้เลยครับการที่เราได้ทำงานหารายได้ระหว่างเรียนส่วนใหญ่ก็จะทำให้นักเรียนรู้สึกยังไงครับก็เกิดความภาคภูมิใจนั่นเองครับเกิดความดีใจที่เราได้มีเงินออมเพิ่มมากขึ้นและช่วยลดค่าใช้จ่ายของครอบครัวช่วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่นักเรียนก็สามารถเขียนอธิบายคำตอบได้เลยนะครับงานชิ้นนี้นะครับถึงแม้นักเรียนไม่ได้ปฏิบัติจริงไม่ได้มีการหารายได้จริงครูแม็กนะครับก็จะให้นักเรียนสมมุติขึ้นมา1อย่าง1เหตุการณ์นะครับอะไรก็ได้ที่นักเรียนมองแล้วว่าเป็นการแสวงหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมต่อวัยของเรานะครับงานชิ้นนี้นะครับก็ให้นักเรียนทำลงในสมุดจดบันทึกหรือกระดาษรายงานหรือกระดาษ A4 นักเรียนก็ตีกรอบเพื่อวาดรูปให้เรียบร้อยแล้วเขียนคำชี้แจงและคำถามทั้ง3ข้อและตอบคำถามให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
และนักเรียนก็อย่าลืมตรวจทานคำตอบว่านักเรียนได้ทำครบทุกข้อตามที่ครูสั่งหรือไม่ เมื่อนักเรียนทำงานตามที่ครูมอบหมายเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปชิ้นงานของนักเรียนส่งงานครูใต้โพสต์นี้ในคอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะครับ
นักเรียนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อนักเรียนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับสวัสดีครับ
Realign yourself with the world, baby.